รักต่างมิติหนึ่ง อี พี ศูนย์ ชีวิตม ห้า นี่ยายยูริอารมณ์ดูไม่ดีเลยนะ เวรห้องก็เสร็จแล้วนี่นา ปวดเหรอ งั้นฉันไปเอานมกับซีเรียแล้วกันนะ ไปกิน หิวข้าวน่ะ ฉันไปกินข้าวก่อนนะ พี่จ๋า บทนำนะคะจะสั้นหน่อย ไปศูนย์จุดหนึ่งเลย อี พี อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง แนะนำตัว อาชิยามะไคโตะยูริ นิสัยดี มีความรับผิดชอบ ร้องเพลงเก่ง เรียนเก่ง กีฬาเก่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า อายุ สิบเจ็ด ม ห้า นะคะ เคียวโตะเซนไป เคียวโตะ นิสัยดี เรียนเก่ง รับผิดชอบในหน้าที่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร หนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ม หกทับหนึ่ง อาจิมิบาสุเอ็งจี้ นิสัยแบ๊วเรียนดี ใจดี ชอบคนอื่น ชอบช่วยคนอื่น สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก สามสิบสอง กิโล ม ห้าทับสาม มาชินะมากิลิชชี่ นิสัยแรดอ่อยผู้ชาย ย้ำนะคะ แรดอ่อยผู้ชาย สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร หนัก สี่สิบ กิโลกรัม ม หกทับหนึ่ง บ๊ายบาย